จังหวัดพะเยา เทศบาลเมืองพะเยา สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดพะเยา และภาคเอกชน ขอเชิญพี่น้องประชาชน ร่วมชมการแสดงว่าวแฟนตาซี วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ร่วมพลคนรักว่าว
สวัสดีครับ มานพหาลือประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาครับ งานว่าวจังหวัดพะเยาจะเริ่มขึ้นนะครับ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มีการแข่งขันทำว่าวมีกิจกรรมเกี่ยวกับว่าวทุกอย่าง มีทั้งว่าวสายว่าวจุฬาว่าวทุกชนิด จะมาขึ้นที่กวานพะเยาทั้งหมดครับ เชิญนะครับ เชิญเชิญทุกท่านมาร่วมกัน มาร่วมกันเล่นว่าวที่กวานพะเยาครับ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป อากาศดีลมดีกวานสวยวิวสวยครับ เชิญครับที่กับงาน เอส เอ็ม อี สินค้าราคาประหยัดที่หลังเทศบาลเมืองพะเยานะครับ อ่ามีผู้สนใจมาเปิดจำหน่ายสินค้าอยู่ สองร้อย ร้านค้าไม่น้อยกว่านะครับผม แล้วก็ในนั้นก็มีของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยร่วมเปิดร้านเอาสินค้ามาจำหน่ายสินค้าโอท็อปต่างๆของพะเยามาจำหน่ายในงาน เอส เอ็ม อี และงานว่าวกวานพะเยาวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เที่ยวพะเยาแอวพะเยาม่วนใจ นอนพะเยาหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปีครับผม ขอบคุณมากครับ